ตอนนี้ผมยังอยู่กับครูบิ๊กพีรมนชมทวัฒน์นะครับ ครูบิ๊กครับ พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการนาฏศิลป์ไทยของเราอย่างไรบ้างครับ
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่อง <coughs> นาฏศิลป์ไทยใช่ไหมครับ ที่ทราบมาคือว่าสิ่งแรกเลย พระองค์เอง ทรงสนับสนุน นาฏศิลป์และการแสดงต่างๆ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ที่ผมผมก็เกิดไม่ทันนะครับ แต่ผมศึกษาดูจากหนังสืออะไรก็มีการบันทึกไว้ว่า ทุกครั้งที่มีการแสดงโขนหรือว่าละคร
ครับ
ไทยที่โรงละครต่างๆเนี่ย พระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรเอง
อืม
ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจศิลปินให้ทำให้กำลังใจคนที่ทำงานด้านนาฏศิลป์ไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ ครับ
ท่านเสด็จต่อเนื่องนะครับ สมัยก่อนท่านเสด็จบ่อยมากในการทอดพระเนตรโขนละครต่างๆที่เป็นนาฏศิลป์ไทย
ครับ
สองคือ พระองค์สนับสนุนให้ พระราชโอรสพระราชธิดาคือหมายว่าสมเด็จพระบรมสมเด็จพระเทพอย่างเงี้ย
ครับ
ทรงมีการศึกษาได้รับการศึกษาเรื่องนาฏศิลป์ไทยดนตรีไทยตั้งแต่พระเยาว์วัย
ครับ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าสมเด็จพระเทพปัจจุบันก็ยังทรงทรงดนตรีไทยอยู่ทรงให้การสนับสนุนทำนุบำรุงนาฏศิลป์ไทยอยู่
ครับผม ครับ
ผมผมว่านี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านปลูกฝัง พระราชโอรสแล้วก็พระราชธิดามาตั้งแต่เด็กทำให้ทำให้ส่งผลมาถึงเราในปัจจุบันว่ามี
ครับ
มีมีเจ้านายคอยสนับสนุนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งคือว่าที่สำคัญมากต่อโขนละครไทยเลยนะครับ มัน ในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบว่าท่านได้กราบบังคมทูลในหลวงว่าจะต้องทำการสืบเนื่องครอบครูผู้ใหญ่
อืม
ให้เยอะขึ้นแล้วหมายความว่าอธิบายอธิบายหน่อยว่า
สมัยนั้นอาจจะมีครูที่ครอบครูเนี่ยจำนวนน้อย
สมัยนั้น น้อยมากแล้วฮะจะแล้วก็อายุมากแล้วแล้วก็ใกล้ใกล้บั้นปลายชีวิตแล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ ครับ
ก็เล็งเห็นในอนาคตว่าถ้าเกิดไม่ทำการครอบครูให้ ท่านในหลวงไม่ทำการครอบครูมอบตำแหน่งให้ให้เป็นผู้ทำพิธีครอบครูนาฏศิลป์ได้
สืบต่อออกไป
สืบต่อเนี่ยก็จะจบกันนะณแค่นั้น
อ๋อ ครับ
อันนี้คือเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยตอนนั้นก็เกิดจัดให้พิธีจะให้ให้จัดพิธีครอบครูขึ้นใหม่
ครับ
ฮะท่านก็ทรงครอบให้กับครูผู้ใหญ่ที่ยังเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไม่ได้แก่มากนะครับ
ครับ
อีกหลายคนเลยครับทำให้ปัจจุบันนี้เรามีครูผู้ใหญ่ที่จะสืบทอดทำพิธีครอบครูให้กับชาวนาฏศิลป์ไทย
ครับ
ทั่วประเทศจนถึงทุกวันนี้
ครับ
อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมทราบมาคือว่า
ครับ
พระองค์ ทรงให้มีการ ถ่ายทำนะฮะบันทึก ท่ารำของขุนอุปถัมภ์นรากรซึ่งเป็นโนราผู้ใหญ่ ที่รำสวยมากเป็นโนเป็นแบบโนราโบราณเลยฮะของ
ทางภาคใต้เลย
ทางภาคใต้ฮะเป็นโนราแท้ๆของศิลปะการรำของภาคใต้เนี่ยนะครับเมื่อปี
ครับ
สองห้าศูนย์สี่
ครับ
พศสองห้าศูนย์สี่เนี่ยในหลวงให้ให้ขุนอุปถัมภ์นรากรเข้าเฝ้าที่ วังจิตรลดานะครับพระราชวังจิตรลดาก็ให้มีการถ่ายทำภาพยนตร์ท่ารำโบราณนี้ไว้ เมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงพระราชนิพนธ์ บทเพลงสำหรับการแสดงบัลเล่หนึ่งองค์ขึ้นเป็นบัลเล่ความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับก็ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงขึ้นหลายเพลงเลยเล่นได้ทั้งเรื่องเลยนะฮะแล้วก็ทรง
ครับ ครับ
ทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงเองด้วย
ครับผม
ร่วมกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ครับ
ครับ เล่นกันมาเรื่อยๆฮะเล่นมาจัดแสดงซ้ำอีกหลายครั้งเปลี่ยนนักแสดงมาเรื่อยๆจนในครั้งสุดท้ายในที่ผมตามเสร็จที่นราธิวาสผมได้เป็นนักเต้นบัลเล่
ครับ ครับ
รับบทพระสุทนในบัลเล่เรื่องมโนรา
อืม ครับ
เต้นเพลงพระราชนิพนธ์ของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
บทเพลงเพราะมาก
อืม
เราเองเนี่ยเป็นนักเต้นเวลาเต้นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของของท่านเนี่ย
ครับผม
รู้สึกว่าเราเราเต้นสบายมันกินใจประทับใจมากครับในฐานะคนเต้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเราเราถ่ายทอดไปแล้วมันเป็นบัลเล่ที่สวยงาม
ครับ ในปัจจุบันนี้ฮะครูบิ๊กครับครูบิ๊กยังคงเป็นคนอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมไทยในเรื่องของ
เครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกาย
ครับ
อยากจะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหมครับ
ก็ อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันรักช่วยกันสนับสนุนช่วยกันดูหรือว่าคนที่สร้างนะฮะก็ สร้างเครื่องแต่งกายให้สวยงามถูกต้องตามยุคสมัยให้มีคุณภาพอะไรต่างๆออกมาให้เยอะขึ้นให้มากที่สุดไม่ต้องรอให้ ใครอื่นทำไม่ต้องไปบอกคนนู้นคนนี้ทำ ถ้าเกิดอยากทำอะไรดีๆก็ให้ลุกขึ้นทำด้วยตัวคุณเองเลย ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำ ด้วยตัวคุณเองก่อนแล้วคนอื่นก็จะ เห็นความดีแล้วก็ทำตามกันต่อๆไปมันจะได้เป็นสิ่งที่ยืนยาวพัฒนาต่อไปไม่หายไปจากประเทศไทยครับ
ครับ วันนี้ได้เรื่องราวดีๆจากครูบิ๊กมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับครูบิ๊กครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชจริยวัตรที่งดงามพระองค์ทรงใส่พระทัยในทุกๆเรื่องและทุกๆด้านของประชาชนชาวไทย ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ